คะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ ที่เติมขึ้นมาในวันนี้เมื่อเช้าคือไทยรีไลท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สถานการณ์ของไทยรีไลท์อัปเดตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ
เอ่อก็ดูดีขึ้นพี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาใหม่ หนึ่งสองสามดีขึ้นยังไงฮะ
คือ อ่ะก็
ถือไปถึงไหน
ก็ ผมคิดว่ามันจะมีเป้าหมายเอ่อระยะสั้นเนี่ยคงไป test เส้นสองร้อยวันที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับก็คาดหวังว่าคงขึ้นไป test นะครับผ่านได้ก็สิบเอ็ดบาทแปดสิบถึงสิบสองบาทน่าน่าจะเห็นนะครับก็
ค่ะ
เป็นหนึ่งในหุ้นที่ผลประกอบการจะดีขึ้นนะครับเพราะทิศทางดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยมันก็พลิกจากขาลงเป็นขาขึ้นแล้วไทยรีไลฟ์ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ได้ประโยชน์อยู่แล้วจริงๆแล้วประกันชีวิตทุกตัวได้ประโยชน์หมดนะครับ
อืม ค่ะ มีประกันชีวิตอีกตัวหนึ่งพี่ถือไว้ไม่ขึ้นเลย
เอ่อตัวไหนครับ
<laughs> มีหลายตัวอ่ะ
ออก บี แอล เอ ถ้าเป็น บี แอล เอ นี่เดี๋ยวก็มา
<laughs> เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาใจเย็นๆครับ
อ่า บี เอ เอของคุณประกิตก็คือ
เย็น ครับ
อ่า ยืนยืนตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวที่หนึ่งใน top pick เราที่เชียร์กันมาตลอดก็
ค่ะ ค่ะ
เค ซี อี ตี New High
เอาเหรอเค
อ่า
ซี อี นะ ไปดูนะฮะ
ใช่ครับไปดูได้ครับพี่ใช่ครับจริงๆต้องมีหุ้นตัวหนึ่งที่เอ่อผมมองว่าต้องจับตานะครับพี่มันมีโอกาสเป็นหุ้นอิทธิฤทธิ์ในอนาคต
แปดสิบหกบาท ค่ะ ตัวนี้เหรอคะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
อ่ะ ตัวไหนคะ
สนใจไหมพี่
ตัวไหนอิทธิฤทธิ์
เอ่อคำว่าอิทธิฤทธิ์ที่นี้เนี่ยเราอาจจะเคยได้เห็นแบบพวกหุ้นอภินิหารอย่างปีปีปีปลายปีห้าเจ็ดนะครับที่แบบว่าสองเดือนต่อเดือนเดียวสองเดือนขึ้นมโหฬารอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามีหุ้นตัวหนึ่งที่มันมีการเคลื่อนไหวที่คล้ายๆกันอันนี้ในแง่เทคนิคเทคนิคนะครับเราลองดูหุ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อี ไอ ซี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋อ
ครับ
มีข้อมูลข่าววันนี้พอดีอ่ะ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้ฟังกันแล้วกัน
ครับ
เก้าหกตังจะขึ้นอิทธิฤทธิ์แบบไหนคะ
เอ่อคือจริงๆแล้วอ่ะมันผิดปกติมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวันพุธ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้วยความที่มูลค่าการซื้อขายมันเข้ามาผิดปกติเนี่ยผมก็มานั่งเฝ้าตั้งแต่ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้มานั่งดูนะครับเราก็เห็นแล้วเฮ้ยมันมันมีโอกาสเกิดขึ้นมาอ่าเราก็ปรากฏว่ามันก็วิ่งขึ้นมาจริงๆนะครับเอ่อมันก็เลยอาจจะยืนยันความเชื่อบางอย่างอ่าถ้านักลงทุนท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์ทางเทคนิคเล่นทางเทคนิคเล่น
เออ วันนี้เออวันนี้
trading เนี่ยอ่าก็อยากให้จับตาดูตัวนี้ไว้แต่ทั้งนี้อ่าผมไม่รู้อะไรมากไปกว่าภาพทางเทคนิคดูดีนะครับพื้นฐานอะไรผมก็ไม่รู้เลยเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรพิจารณาให้รอบคอบด้วยนะครับผมแค่ชี้ว่ามันดูมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างผิดปกติแค่นั้น
อืม ค่ะ แล้วเทคนิคหนุนยังไงคะ อืม เทคนิคหนุนยังไงคะ ช่วยดูนิดหนึ่งที่บอกว่าเทคนิคมา
จริงๆแล้วเห็นมาตั้งแต่เมื่อวันพุธ เอ่อขออภัยผมไม่ได้เห็นวันพุธคือผมเห็นเมื่อเช้า
ค่ะ
เอ่อวันพุธกับพฤหัสเราไปเช็คดูปรากฏว่าเนี่ย มูลค่าการซื้อขายที่เข้ามาเมื่อวันพุธเนี่ยมันมากผิดปกติ
อืม
อ่า แล้วทรงแบบนี้ มาทีไร มันมายืนยันความเชื่อก็คือการเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับอ่าแล้วอย่างนี้มาทีไรแล้ววันนี้วอลลุ่มก็เยอะด้วยเนี่ย ก็ก็มีโอกาสจะคล้ายๆกับหุ้นหลายๆตัวเมื่อตอนปีห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ข้อมูลล่าสุดที่พี่เห็นแจ้งเข้ามานะคะ
ครับ
จากโบรกแห่งหนึ่งระบุถึงผู้บริหารหันไปทำดีลธุรกิจกับต่างประเทศซุ่มเจรจา ที่ยุโรปและจีนนะคะ บริษัทลูกจะต้องเป็นผู้ดำเนินการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอะไรอ่ะ
ก็ เกี่ยวกับอะไรนะ ธุรกิจอ่าฟุตบอลแต่ว่าอย่างที่ผมบอก
อ้าว อันนี้ของเอซีมิลานป่ะ
เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับที่ว่า ไม่มีข้อมูลทางพื้นฐานที่แน่ชัด
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะลงทุนตัวนี้เนี่ยต้องคิดให้ดีๆนะครับเราก็เห็นแค่ว่า
Global Regency Global
เราก็เห็นแค่ว่าเออมันเป็นเรื่องของความผิดปกติเรื่องของมูลค่าการซื้อขาย
อ๋อตัวนี้เขามีอิทธิฤทธิ์ปกติ
นะครับ
แล้วอิทธิฤทธิ์อะไรแบบถ้าพวกพี่ต้องตามต้องต้องดูหุ้นหรือว่าต้องดูสภาพคล่องหรือว่าดู
เขาต้องดูนักลงทุนต้องดูให้ครบนะครับคือถ้าไม่อยากจะเครียดเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ก็เอาหุ้นที่เราแนะนำในเชิงกลยุทธ์แล้วก็เชิงพื้นฐานดีๆเนี่ยก็จะเซฟกว่า เช่น เค ซี อี บี แอล เอ ไอแอล
ค่ะ
อ่า
ฮะ
มันก็ไปของมันด้วยตามพื้นฐานข้อมูลตามพื้นฐานที่ดี แต่ตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าผม ย้ำว่าไม่มีข้อมูลพื้นฐานที่เห็นเป็นแต่แค่ตั้งข้อสังเกตเรื่องของมูลค่าการซื้อขายแล้วก็ภาพทางเทคนิค
มูลค่าการซื้อขายวันนี้ห้าสิบสี่ล้านนะคะวอลลุ่ม
ครับ
แล้วก็ราคาบวกเข้าไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับถ้าเราสังเกตโดยปกติแล้ว อี ไอ ซี มันเทรดแห้งมากนะพี่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เริ่มสดจากแห้งกลายเป็นสด
สดเมื่อวันพุธเมื่อสองวันที่แล้วนะคะแทงมานิดนึงแล้วก็วันนี้ปื๊ดเลย
ครับ ครับ
อืม
ก็ก็ต้องระวังย้ำว่าต้องระวังนะครับปิงก็แค่เอามาให้ดู
ถ้า ค่ะค่ะ
ขำๆว่าวันนี้มันมีตัวที่หวือหวา
อ๋อ อืม
นะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ธนพิริยะ
ธนพิริยะทีเอ็นพี
นะครับ มีข้อที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งถ้าเราไปสังเกตพวกหุ้น ไอ พี โอ
ค่ะ
ดีๆเนี่ย เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่หลังจากเปิด ไอ พี โอ วันแรกแล้วก็ปรับลดลงนะครับแล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงตัวไปอีก สามสี่ เดือนแล้วก็ขึ้นมาตีนิวไฮอีกครั้งเนี่ย เอ่อเหนือกว่าราคาออกวันเทรดวันแรกเนี่ย ปกติแล้วมันจะลากยาว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าง ที เอ็น พี เนี่ยผมว่ามันเข้าเข้าเข้าขายนี้เลยคือเบรกไฮแล้วนะครับแล้วก็ ทำทรงค่อยๆขยับขึ้นก็เป็นไปได้นะครับว่ามันก็คงขึ้นต่อไปเรื่อยอย่างเช่นพวกหุ้น ที่เพิ่งเข้าตลาดตัวอื่นๆนะครับเข้าตลาดเปิดมาวันแรกเนี่ย ก็โดน take profit แล้วก็ซึมลงไป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เลี้ยงตัวขึ้นมาใช้เวลา สามสี่ เดือนตีนิวไฮจะไปค่อนข้างยาว ทีเอ็น
ค่ะ
พี ก็อยากให้จับตาไว้ซึ่งครั้งหนึ่งเราเคยเชียร์ถ้ายังจำได้
อืมใช่ใช่
เราเคยบอกให้ซื้อแล้ว
บอกให้ซื้อนานแล้วล่ะ
ตอนที่แถวมันอยู่แถวบาทห้าสิบ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วตอนนั้นก็จำได้ว่าให้ถือยาวไปเลย
อืม อืม
ครับ
ถือยาวเลย
อ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่น่ามองนะครับ
อืม โอเค
สรุปแล้วก็โห คนที่ฟังรายการพี่มอน
หึ
ที่ผมผมก็รู้นะพี่ว่าผมก็มีแนะนำหุ้นมันก็มีหุ้นที่ไม่ขึ้นแต่รวมๆแล้วผมว่ามันได้ตังค์นะ
เออเออ เออ อ๋อ
รวมๆแล้วมันได้ตังค์เยอะนะพี่ อย่าลืมโหวต
อ๋ออ่ะบอกมาบทอะไร อ่ะเพื่อนๆนักลงทุนคุณปิงขอเสียงหน่อย
ก็จริงๆแล้วก็โหวตให้เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็โหวตให้นักวิเคราะห์ที่ชื่นชอบนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็โทรไปที่สี่เออขอไปส่ง message ไปที่ สี่หกสี่สองสองหกหก พิมพ์ เอ็ม ซี เว้นวรรคนักวิเคราะห์ที่ที่ชื่นชอบ
อ่า
นะครับ อืม
เอาใครถือหุ้นปิงต้องโหวตให้ปิงนะเดี๋ยวหุ้นเขาไม่ขึ้นนะ
ชอบใคร ครับ
ไอ วี แอล อ่าบี
ครับ
แอล เอ ที เอ็น
นี่ล่าสุด อี เอ ซี มีข่าวมาแล้วนะครับพี่ก็คือ เอ่อมีการเพิ่มทุนแล้วก็แจกวอลเลนนะครับโดยจะเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมในอัตราส่วน
โอ้โห
หกต่อหนึ่ง
ใช่
ที่ราคาที่ราคาหุ้นละ หนึ่ง บาท รวมทั้งแจกวอลเลนราคา สองต่อหนึ่ง ด้วย
อือหือซื้อหรือเปล่าเนี่ย
เพิ่มทุนที่ราคา หนึ่ง บาท แล้วตอนนี้มันยังไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยพี่
ไม่เอาอ่ะเอาป่ะปิงเอาป่ะ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้คนเอาล่ะพี่
เหรอลากขึ้นไปให้เหนือหนึ่งบาท
อันนี้ก็แล้วแต่เจตนา
คุณผู้ชมไปดู อี ไอ ซี มีประเด็นข่าวคือจะมีการจ่ายเงินเพิ่มทุนหนึ่งบาทประกาศนะคะแล้วก็จะมีการแจกวอร์เรนต์สองต่อหนึ่งคิดคำนวณกันก็เองถ้าเล่นกับเขาใช่ไหมคะ
ครับ ก็ ก็ต้องคือ มันเป็นหุ้นที่ผมก็ ไม่ได้มีข้อมูลพื้นฐานย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวัง
จ้าปิงบอกให้ระวังนะ
จะทำอะไรจะทำอะไรก็ระมัดระวังครับถ้าจะเอา
จ้า
safe safe ก็เอาหุ้นกลยุทธ์หุ้นพื้นฐานที่เราเคยแนะนำนั่นน่าจะดีกว่า
อืม
นะครับ อย่าง เค ซี อี พี่ สมกับเป็นหุ้นสุดรักสุดโปรดในดวงใจ เห็นไหมจำได้ไหมปีที่แล้วเราคุยว่าปีนี้เราจะ
จ้าอุ้ยสุดยอดหุ้น หุ้น คุณปิง
อชอบอยู่ตัวเดียวก็คือ เค ซี อี
จ้าอ่ะ จ้าจ้า
ครับพี่
พี่ยังไม่ได้ตามเลย เค ซี อี มันเลยไปซะ
ครับ ครับ
หลุดไม้หลุดมือทีนี้ในส่วนของไอตัวซีรีส์ เอ็ม ล่ะคะคุณปิง
ซี ดี เอ็ม เอ่อเมื่อเช้านะครับ เราคงยังไม่ได้ทำอะไร ก็ยังไม่ทำต่อไป
จ้า จ้า
นะครับ แต่ว่าถ้าใครได้
โอเค
อ่านบทวิเคราะห์ของกสิกร เรา follow long ไปที่ เก้าหนึ่งสาม นะครับ ก็ตอนนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก็ยังพอเป็นกำไรไว้วันจันทร์ก็ไปปิดกัน
อ้าว
แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับแฟนรายการพี่ม่อนเนี่ย เมื่อเช้าผมก็อยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะได้ค่ะปิงขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับพี่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะคุณปิง